สวัสดีครับ ผมน้องปลาวาฬชอบรีวิว วันนี้ผมจะมา เปรียบเทียบนะครับ ระหว่างอินเวอร์เตอร์นะครับ Modify ซายเวฟ นะครับ กับ เพียวซายเวฟ นะครับ โดยผมจะใช้พัดลมนะครับ เป็นการทดสอบนะครับ นี่นะครับ พัดลมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะทดสอบที่ Modify ซายเวฟ นะครับ ทำไมเราถึงไม่ใช้ Modify ซายเวฟ กับพัดลมนะครับ เรามาดูกันนะครับ อันนี้ผมอาจจะทำให้เรียบร้อยนะครับ ผมจะทำการเสียบปลั๊กพัดลมไปเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับแล้วผมก็เปิดรันเครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยับพัดลมมาใกล้ๆนิดนึงนะครับ ครับ พัดลมนะครับ แล้วผมขออนุญาตถอดไมค์นะครับ ไปฟังเสียงพัดลมนะครับ เวลาตอนทำงานใหม่ๆนะครับ มันจะนะครับ เห็นไหมนะครับ มันจะมีเสียงคางนะครับ ของพัดลมนะครับ กระแสมันจะไม่เรียบนะครับ ทำให้เกิดการเสียงคางนะครับ ของพัดลมนะครับ พอเราใช้ไปนานๆนะครับ พัดลมก็จะไหม้นะครับ พัดลมจะพังนะครับ เราจึงไม่แนะนำให้ใช้ Modify ซายเวฟ กับพวกเป็นที่เป็นอุปกรณ์ที่เป็นมอเตอร์นะครับ เพราะว่าจะทำให้อุปกรณ์ที่เป็นมอเตอร์นะครับ พังง่ายนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะทำการทดสอบกับ เพียวซายเวฟ นะครับ เพียวซายเวฟ นะครับ ผมทำการ ต่อสายมาเรียบร้อยเลยนะครับ ครับ ขออนุญาตปิดตัวนี้ก่อนนะครับ เพียวซายเวฟ นะครับ ผมทำการต่อ ปลั๊กมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปให้ดูที่ตัวเครื่องจริงนะครับ ผมก็จะเสียบเข้าไปเลยนะครับ ปิดนะครับ ครับ แล้วก็เอาพัดลมมาใกล้นะครับ ผมก็จะใช้ไมค์จอดเหมือนเดิมนะครับ ครับทำการเปิดเลยนะครับ นะครับ เสียงมอเตอร์จะไม่ค่อยมีนะครับ ไฟจะนิ่งกว่ากันนะครับ จะมีเสียงจะมีเสียงใบพัดนะครับ ครับ แล้วคราวนี้ผมจะทำการเปรียบเทียบกับไฟบ้านอีกตัวหนึ่งนะครับ ไฟบ้านเราทั่วไปนะครับ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ทำการเปรียบเทียบครับ ดูสามอย่างนะครับว่าจะเหมือนกันไหมนะครับ ครับ จะเหมือนกับเพียวไซไหมนะครับ ของตัว ไฟบ้านนะครับ ว่า คลื่นมันจะเหมือนกันนะครับ ครับ ไฟบ้านนะครับ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ครับ พัดลมไม่ค้างนะครับ เหมือนตัว เพียวซายเวฟ นะครับ ครับ เพราะฉะนั้นเราจึงนิยมใช้นะครับ เพียวซายเวฟ ครับ อุปกรณ์ที่เป็นมอเตอร์ครับ พวกพัดลมนะครับ นะครับ อันนี้ผมขออนุญาตถอดกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะไปให้ดูที่ตัว อินเวอร์เตอร์นะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวอินเวอร์เตอร์กันเลยนะครับ อันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ pure sine นะครับ ครับ อันนี้ก็ตอนนี้เสียงพัดลมทำงานนะครับ นี่สายสีดำนะครับ ดี ซี ลบนะครับ นี่ก็สายสีแดงนะครับ ดี ซี บวกนะครับ เปิดเลยนะครับ อันนี้ก็ ไฟแสดงสถานะการทำงานนะครับ แล้วก็มี ช่องสายไฟ ยู เอส บี นะครับ ขึ้นสถานะสีเขียวนะครับ บอกชัดเจนนะครับ หันมาลงมาล่างนะครับ นี่ก็เสียบไฟบ้านนะครับ ออกไปใช้นะครับ โอ้มาต่อที่ปลั๊กขึ้นมาปลั๊กนี้นะครับ อันนี้ชุดนี้ผมยังไม่ ทำยังไม่เรียบร้อยนะครับ ยังไม่เสร็จเต็มที่นะครับ ตรงนี้ก็สายนะครับ สายเข้านะครับ ผ่านเบรกเกอร์นะครับ ครับ แล้วก็ลงมาที่แบตเตอรี่นะครับ ครับ ลงมาที่แบตเตอรี่นะครับ อันนี้ผมยังใช้สายไม่ใหญ่นะครับ เพราะว่าผมยัง ไม่ได้ทำการสั่งสายไอ้แบตเตอรี่มานะครับ นี่ก็ใช้สายเบอร์สี่สแควร์มิลไปก่อนนะครับ นะครับ ชุดใช้งานนะครับนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สี่โมงเย็นก็ได้ไฟอยู่ที่ สองจุดแปด แอมป์นะครับ ยังไม่มีโหลดนะครับ ถ้าว่า เพิ่มโหลดนะครับ ก็ จะผลิตได้เยอะกว่านี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้แบตเต็มแล้วนะครับ แบตใกล้เต็มแล้วนะครับ นะครับ สามจุด สิบสามจุดเจ็ดโวลต์นะครับ ว่าผมตั้งไว้ที่ สิบสามจุดแปด นะครับ ครับ ก็ได้อยู่ที่ สอง แอมป์นะครับ ช่วง สี่โมงเย็นนะครับ ครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปตัวนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ